สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถตักของยี่ห้อ KOMATSU นะฮะเป็นรุ่น WA300 รุ่น1นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น1นะครับแน่นอนรุ่น1แบบนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นรถตักที่เป็นสายอึดถึกทนของเจ้าตัว KOMATSU ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะฮะไฟฟ้าไม่มีนะครับการใช้งานเนี่ยก็จะค่อนข้างง่าย และก็การดูแลรักษาเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายมากๆด้วยเช่นกันนะครับเนี่ยนะแล้วก็300รุ่น1แบบนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกี 3 คิวแบบนี้นะฮะลูกค้าครับเป็นบุ้งกี 3 คิวแบบนี้เลยนะฮะเนื้อบุ้งกีเนี่ยก็มาเต็มนะครับไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่นะครับเนี่ยนะฮะคันนี้นะฮะก็บอกได้เลยว่าสภาพเนี่ยมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะฮะในส่วนของขนาดยางนะครับตัวนี้เนี่ยยางเนี่ยเขาก็จะใช้ยางเป็นยางเบอร์ 20.5 25 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานนะครับของเจ้าตัวรถตัก 3 คิว แบบนี้นะครับสภาพยางเนี่ยก็ถือว่ามาสวยทั้ง 4 เส้นเลยนะยางสภาพนี้เนี่ยใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะครับนี่นะฮะแขนเขินไม่มีรอยร้าวรอยดามนะเป็นเนื้อเหล็กเนื้อเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะถัดมานะฮะในส่วนของระบบเกียร์ตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นเกียร์ท้อนะครับตามที่ได้แจ้งไปนะฮะเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายเป็นหลักนะครับเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ torque บ้านๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดูสภาพเกียร์ใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะครับสภาพเกียร์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับแห้งหมดเลยนะนี่นะ WA 300นะครับตีตาด้านข้างแบบนี้เลยนะฮะ หล่อมากนะครับคันนี้นะครับสภาพเนี่ยถือว่ามาสวยมากๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับยางอีกฝั่งหนึ่งสวยหมดนะครับ สีสันรอบคันถือว่าโอเคเลยนะโอเคเดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องยนต์กันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับไปนี่นะครับเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับเราก็เจอกับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับผมมาแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์KOMATSU 6D105 นะครับลูกค้าครับอันนี้จะเป็นสภาพในฝั่งเทอร์โบของเขานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยนะสภาพเครื่องยนต์เนี่ยถือว่ามาสวยมากๆนะจุดรั่วซึมอะไรของเขาเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับแห้งสวยดีหมดเลยนะนี่นะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพหัวฉีดของเขานะครับเนี่ยนะเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเล็กธรรมดาเลยนะครับเน้นการใช้งานง่ายดูแลง่ายนะครับ นี่นะฮะเครื่องสวยนะที่สำคัญนะครับการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีมากๆด้วยนะครับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดฝานะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับไปลอง test เกียร์ test ปั๊มของเขากันดูนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับนี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็เป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว 300-1 คันนี้นะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูนะฮะลูกค้าครับ นี่นะฮะ พอนั่งแล้ว feeling ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของเกียร์เนี่ยตัวนี้นะครับก็ตามสไตล์ Gear Torque เลยก็จะมีมาให้ทั้งหมด4เกียร์นะครับแบบนี้นะฮะเดินหน้า4เกียร์แล้วก็ถอยหลัง4เกียร์ตามนี้เลยนะครับผมมาแล้วก็ในส่วนของระบบ control ก็จะเป็น control คู่แบบนี้นะครับลูกค้าครับขึ้นลง1ตัวแล้วก็ซ้ายขวา1ตัวนะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันนะฮะ เนี่ยนะครับ นิ่มๆเลยนะฮะยกตัวลอยได้สบายๆเลยนะฮะเนี่ยนะครับปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองยกแขนให้ดูด้วยนะฮะ ความไวก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะทำงานได้ไวตามไม้ตามมือดีมากๆนะตัวนี้นะฮะเนี่ยนะครับจังหวะการคว่ำหงายยกแขนขึ้นเอาแขนลงนะฮะก็ทำได้ตามไม้ตามมือดีมากๆนะครับมาโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับปลดเบรกมือก่อนนะครับโอเคปลดเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองไล่ตั้งแต่เกียร์1นะฮะไปจนถึงเกียร์4ให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะ อันนี้เป็นเกียร์1ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวหน้าไปทางขวานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไล่เกียร์กันเลยนะฮะนี่นะครับนี่เริ่มที่เกียร์1นะครับ2นะครับ3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะฮะ นี่นะครับเกียร์4ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาลองถอยหลังกันบ้างนะครับเริ่มจากเกียร์2นะเพราะว่าตะกี้เราลองถอยเกียร์1ให้ดูแล้วนะครับนี่นะฮะ2นะครับ3นะฮะ แล้วก็4นะฮะ นี่นะครับจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth ดีมากๆนะเดี๋ยวลองลากเกียร์4นิดนึงนะฮะ รอไม่นานนะครับรอรอบไม่นานนะครับลูกค้าครับถือว่าเกียร์เนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะครับผมเนี่ยนะฮะเกียร์4เหยียบมาก็รอรอบไม่นานนะโอเคเลยนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องดีนะฮะปั๊มดีเกียร์แรงนะครับตัวนี้นะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะฮะของเจ้าตัว WA300 รุ่น 1 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก KOMATSU WA300 รุ่น 1 คันนี้นะครับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขาเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะฮะตอนขับทดลองใช้งานนะฮะของเขาเนี่ยแบบละเอียดละเอียดนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะคันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าเป็น301ที่มาสุดมากๆนะแล้วก็เครื่องปั๊มเกียร์ของเขาเนี่ยก็ทำงานแน่นๆแรงดีพร้อมใช้งานเลยนะครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับกับรถตัก KOMATSU WA301 คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ